มีคนขอให้รีวิวเครื่องผสมแบบตั้งโต๊ะมาเยอะมาก วันนี้จะมารีวิวมาเล่าให้ฟังนะคะใช้แบบไหนใช้ทำอะไรดีไหมยังไงมา
ค่ะ
มาฟังกันค่ะทุกคน เครื่องผสมตั้งโต๊ะแป้งมี สอง ตัวนะคะ อันแรกก็คือพี่ใหญ่นะคะ
ค่ะ
เป็นขนาดใหญ่ที่สุดของแป้งเลยเป็นขนาด เจ็ด ลิตรแป้ง love เครื่องนี้มากแบบมากๆ
ค่ะ เขา
มีไฟส่องสว่าง แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ตั้งเวลาในการตีได้มากนะคะ
ชอบ
เครื่องตัวนี้ตีเบอร์หนึ่งเบาสุดเบามากๆ ตัดฟองอากาศดีแรงสุดก็คือแรงมากๆนะคะ
ดี
แล้วก็เสียงไม่ได้ดังเลยทุกคนฟังดูนะ คือตัวเนี้ยเขาขึ้นชื่อเรื่องการแบบเสียงเบาอยู่แล้วนะคะแนะนำมากๆหัวตะกร้อเขาใหญ่เบอร์นี้เลยด้วยความที่หัวตะกร้อเขาใหญ่แบบนี้ค่ะทำให้มันตีถึงก้นโถไม่เคยตี
ค่ะ และ ด้วยนะ แป้ง
sponge แล้วเป็นไตเลยเอาจริงๆตัวเนี้ยตีเนื้อเค้กได้ดีมากเลยนะคะ
ตัว
ไม่เป็นฟองอากาศแล้วก็ตีวิปครีมเนียนมาก
เยอะ
I love มากค่ะตีวิปครีมออกมาสวยมากใครว่าอุปกรณ์ไม่มีผลแปลว่ามีผลนะคะ
มาก
ทุกคนถ้าใครอยากลงทุนนิดนึงก็แนะนำตัวนี้นะเป็นของยี่ห้อ Mex นะคะทุกคนสองอันนี้นะคะเป็นเครื่องเล็กค่ะขนาด
ส่วนตัวที่สอง
สี่ หรือ ห้า ลิตรนี่แหละถ้าจะไม่ผิด
เป็นของยี่ห้อ Minimex นะคะ
ตัวนี้แป้งจะมาตีวิปปิ้งครีมค่ะ
หรือออเดอร์เค้กแบบนิดๆหน่อยๆเสียง
ตัวนี้ก็ใช้ดีค่ะทุกคนไม่ได้แย่เลยไม่ได้ดังเกินไปแล้วก็ไม่ได้เบาขนาดนั้น ก็จะประมาณนี้นะคะ หัวตะกร้อเขาก็มีให้แบบนี้ส่วนมากเลยก็จะเอามาตีวิปปิ้งครีมค่ะ
ส่วน
ก็ตีออกมาได้สวยนะคะ อาจจะไม่สวยเท่าพี่ใหญ่เครื่องเมื่อกี้นะคะ
คะ
สรุปก็คือใช้ดีทั้งสองตัวเลยนะ เดี๋ยวแป้งให้พิกัดไว้ในคอมเมนต์นะคะ
ค่ะ
หรือที่แคปชั่นนะคะ ทุกคนไปซื้อตามกันได้นะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย